เฟิร์นเอารสไหน อ่ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็จะมากิน ไอติม Gari Gari Kun ค่ะ
ไอติมญี่ปุ่นจากเซเว่นอีกแล้วนะครับน้องเฟิร์น
อร่อยมาก แต่รสนี้ยังไม่เคยกิน
อ๋อ
รสส้มยูสุ
น้องเฟิร์นพูดดังหน่อยสิน้องเฟิร์นรสอะไรครับ
ส้มยูสุค่ะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ
ส้มยูสุของพ่อรสอะไรอ่ะ
รสโซดา
กาลิกาลิคุงรสโซดา เขาบอก made in Japan ด้วยน้องเฟิร์น
แต่ว่าป้ายเอามาแพ็คในไทยค่ะ
อ๋อโอเค
ป้ายเป็นภาษาไทย
มาเราแข่งกันยังไง
กินนะคะ
กินใครกินหมดก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่เคยกินเลยนะคะ
อ้าวเหรออ่าโอเคโอเคโอ้โห
อันนี้ถูกมาก สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทเองเหรอที่เราเคยกินตอนคลิปแรกนั้นเท่าไหร่นะที่เราซื้อ
สามสิบเก้าแต่มันคนละร้สกัน
โอ แต่มันคนละรสกันใช่ไหมอันนั้นองุ่นหายากโอ้
อันนั้นรสองุ่น แล้วเราก็ซื้อคนละที่กัน
โอ้
ถ้าไม่อร่อยเปรียบอันนั้น
หอมนะเนี่ยเดี๋ยวดูซิสีสันสดใสมาก
นี่หอมมาก
หืมหอมอ่ะ อ่ะให้กัดก่อนหนึ่งคำ
อืม
ดีมาก
เคยกินแล้ว
เอาเลยเคยกินแล้วเหรอลองกัดรสนั้นดู อืมเย็นชื่นใจ
อืมมันส้มเลย
อืม อร่อยอ่ะ
หอมมาก
อืมเพราะรสนี้อร่อยกว่า
อืม
มาเฟิร์นใครหมดก่อนกัน เฮ้ยพ่อพ่อผู้ใหญ่แล้วพ่อต่อให้เฟิร์นอ่ะพ่อกินสองไม้เฟิร์นกินไม้เดียว ไม่งั้นกินกินไม่ได้เฟิร์นเสียเสียเปรียบเฟิร์นจะกินไม่ทันแพ้พ่อ
อืม
พ่อกินสองไม้ได้
จะซื้อมาจากไหน
เดี๋ยวซุ่มอีกไม้นึง
มันมีอีกรสหนึ่งเป็นรสพีช
อืม มีไหม แต่เมื่อกี้ในตู้ในเซเว่นมันไม่มีเนาะ
มือ
มีเหรอโอ้ยทำไมเราไม่ซื้อมาสามไม้อะ
อืม กินไม่หมด
พอเรากินไม่ทัน โอเค
นี่ไงมันเหมือนเป็นน้ำแข็งใสแบบเกล็ดหิมะ
เป็นน้ำแข็งใส่เกล็ดหิมะ
นี่คือมันไม่ได้แบบแข็งเป๊กเป็นน้ำแข็งนะ
อืม
มันเคี้ยวได้อร่อยด้วย
เราเอา น้ำผลไม้ แช่ช่องฟิตเสียบไม้เป็นน้ำแข็งเองทำได้ไหมแบบนี้
อันนี้มันข้างในมันเป็นลุ่ยๆอ่ะ
ถ้าเราแช่เองมันจะแข็งเป๊กเลยใช่ไหม
มันจะกัดไม่เข้าเลยเคยแล้ว
อ๋อเคยทำแล้วเหรอคะ
อืม
อ๋อไม่กินไม่ซื้อเขากินเอาโลนอีก บอกได้ไหมเนี่ยทำไมวันนี้น้องเฟิร์นใส่ชุดนักเรียนมา
ไม่ได้
เราเป็นความลับเหรอ
ความลับระดับโลก ไทยไทยอ่ะ
ไปทำอะไรมาคะ
บริษัทมักสอบค่ะ
ตกเข้าม
มหกมั้ง
หนึ่ง มหกเหรอครับ ไปถึงไหนแล้วโอ้ยเฟิร์นมันแซงแล้วพ่อ พ่อแก่แล้วพ่อเสียเปรียบกินแล้วเสียวฟัน
ไหนเมื่อกี้บอกว่าเฟิร์นเสียเปรียบกินสองไม้โอ้
คือเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองไงตอนลองเริ่มรู้สึกแล้วว่าเสียวฟันซิดๆแต่มันอร่อยเนาะ
นี่มันอร่อยมาก อันนี้หอมส้ม
อืมอร่อยเนื้อหอม
เนี่ยเอาส้มลงมาแช่แข็งกัด
ช่วยกินพ่อช่วยกินอ่ะเพื่อความเป็นธรรม มาดิอยากกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดด้านเว้ยเฮ้ยเออ
ความจริงมันไม่ต้องกินของพ่อก็ได้นะพ่อจะได้หมดช้าๆ
อืมทำไมอันนี้มันดูแข็งกว่าด้วยนะ
ก็เพราะว่า อันเนี้ยมันอยู่บนๆไงมันเลยละลาย
เอาเหรอ
เฮ้ยมันแบบคือไม่รู้เขาทำได้ไงนะแช่แล้วแบบข้างในมันเป็นเหมือนน้ำเกล็ดน้ำแข็งใสอ่ะ
ใช่มันยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ พ่อเคยเห็นในหนังญี่ปุ่นอ่ะเขาแช่ตู้เย็นไว้เลยนะ แต่เขาเอามาขูดกินเป็นเกล็ดน้ำแข็งเหมือนกัน
อ่ะมันก็ขูดเป็นเกล็ดไง
อืม
แต่อันเนี้ยข้างนอกมันเป็นแบบไม่แข็งมากเป็นแข็งแข็งเป็นน้ำแข็งอ่ะ
มันเหมือนมีสองชั้นนะ
มันไม่เหมือนมันมีสองชั้น
เหรอ
เนี่ยในรูปก็บอกเป็นสองชั้น
อืม อร่อยมาก
เนี่ยข้างนอกมันจะเป็นแบบเคลือบเอาไว้ไม่ให้ไอ้ข้างในที่เป็นเกล็ดๆหล่นลงมา
อือหือเฮ้ยเฮ้ยใกล้เคียงกันแล้วใกล้เคียงกันแล้วเออจริงๆแล้วมันเป็นสองชั้นจริงๆด้วย
อืมสามชั้น
สองชั้น
ชั้นไม้
ชั้นไม้แหม่มุกไหนเนี่ยก็ใครชนะได้ซื้อขนมอีกชิ้นนึง
เหรอ
อืม นี่เฟิร์นดูสักก่อนเหลืออยู่นิดเดียวแล้วชนะแน่นอนเฟิร์น
ขอกินนะคุณอยากกิน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาแกล้งฉัน
น่าจะแม่ตอนท้ายๆมันอร่อยขึ้น
อืมเหรออยากกินเหรอ
ไม่ใช่พอชิม
อ้าวนะ
มันอร่อยขึ้นตอนท้ายๆอ่ะ
อือหือ
อร่อยใช่ไหมเหมือนส้มมันมากอง
อืม เออว่ามันเหมือนส้มจริงๆเนาะอืมฟินอ่าเฮ้ยชนะอยู่แล้ว อืมข้าวเหนียวมันเย็นจี๊ดๆเป็นสุดๆอ่าอืมขอโทษนะเฟิร์น
กินทีละเม็ด
ที่พี่ไม่ใช่พี่ <laughs> นี่ลุงต้องชนะนะหลานเออนี่ปู่ต้องชนะนะลูกคำสุดท้ายแล้วเฟิร์นคำสุดท้ายแฝบ
ลุง ทวด
<laughs> คำสุดท้ายแล้วเฟิร์นหนึ่งสองสามโอ้มันคำสุดท้ายคำใหญ่หมดแล้วเว้ยระวังโอ้โหแพ้กันคำเดียวเองนะครับเส้นยาแดงผ่าแปดเข้าใจไหมในศัพท์โบราณเส้นยาแดงผ่าแปดสรุปว่าวันนี้
แสดงคนเกิดทัน
เอ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้แล้วอย่าพานแพ้แล้วอย่าพานครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวชุดนี้ต้องเอาไปสมัครอีกนะครับ
เพื่อนๆคะอยากให้แข่งกินไอติมอะไรเม้นมาเลยนะคะสเปนเซ่สเปนเซ่สเปนเซ่
เซเว่นเส้นเหรอแข่งกินไอติมเซเว่นเส้นในเซเว่นนะ
ให้พ่อจ่ายให้พ่อจ่ายให้พ่อจ่าย
ถ้าขายในเซเว่นนะ
โอ้ยจะมีไหมนะ
โอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ